สวัสดีครับ จาก ployapp.com นะครับ ployapp.com เป็นเว็บไซต์ที่ จะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน หรือว่า โปรแกรมต่างๆนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูก็ได้นะครับ วันนี้ จะมาแนะนำโปรแกรมที่ สามารถ ปริ้น กระดาษ A4 หลายๆแผ่นนะครับ ต่อๆกันให้เป็นโปสเตอร์ หรือว่าเป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ หลายคน อาจจะประสบปัญหานะครับ ว่ามี สมมุติว่ามีภาพสวยๆ แต่ว่า อยากทำให้เป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าเครื่องปริ้นที่บ้านเนี่ยปริ้นได้แต่ขนาด A4 นะครับ เราจะทำยังไงกันดี วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Posteriza นะครับเข้า Google พิมพ์ว่า Posteriza นะครับ P O S T E R I Z A เข้าเว็บ posteriza.com นะครับ กดที่ download now จะเลือกตัวที่เป็น .exe file ก็ได้นะครับ หรือว่า จะเลือกตัวที่เป็น zip file ก็ได้ ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ กดบันทึก เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็จะได้มาแล้ว เป็นโปรแกรมที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้ง ลงในเครื่องนะครับ พอดับเบิลคลิกแล้วสามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น ภาพตัวอย่างที่ เป็นภาพตัวอย่างขนาดเล็กนะครับ ให้เราดูข้างล่างก็จะเป็นภาพตัวอย่าง ขนาดใหญ่ นะครับ เริ่มต้น เขาจะมีรูปตัวอย่างให้เราแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นรูปของเราก่อนดีกว่า กดตรง Open Image นะครับ เลือกรูปภาพที่เราต้องการ เอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีภาพ ของเราขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ มาดูแต่ละแท็บ เครื่องมือกันดีกว่า แท็บแรก text เป็นการใส่ข้อความลงไปนะครับ ใครต้องการใส่ข้อความอะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการก็ทำเครื่องหมายตรงนี้เอาออกนะครับ ทุกครั้งที่ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ และอยากดู ว่า รูปร่างหน้าตาของรูปของเราเป็นยังไงนะครับ กด apply ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แท็บ Photo อันนี้เอาไว้เปิดภาพนะครับ Border อันนี้เอาไว้ ทำกรอบ ก็จะมีกรอบ ให้ดู หลายแบบเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็เอาเครื่องหมายถูกออก ครับ สามารถ ปรับความหนาของกรอบได้นะครับ ครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยข้างล่างนะครับ แท็บ สุดท้ายนะครับแท็บ Size ก็จะ มีการ เปลี่ยนขนาดกระดาษตรงนี้ได้นะครับ ใครที่ไม่ต้องการจะเป็น A4 นะครับ ปรับได้ว่า จะให้เป็น กระดาษแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ลองกดดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้สามารถกำหนดขนาดกระดาษได้ ว่าใช้ความกว้างเท่าไหร่ ใช้ความสูงเท่าไหร่นะครับว่าเป็นกี่แผ่นนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็น ความกว้าง 4 แผ่น นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กดตรงออโต้ตรงนี้มันจะเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนความกว้างนะครับ จะเป็นความสูงให้ แต่ถ้า ไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนอัตโนมัติ เราสามารถ ปรับ ตรงนี้ได้นะครับ ได้เองนะครับ ครับผม ด้านล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น ภาพ แต่ละแผ่นกระดาษนะครับ ที่ เราจะปริ้นออกมานะครับ สามารถย่อขยายตรงนี้ดูได้ครับ ว่าแต่ละแผ่นมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ โปรแกรมนี้มีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือ แต่ละแผ่นกระดาษที่เราลองปริ้นออกมาแล้วนะครับ มันจะมี เลขหน้าเขียนไว้ด้วยนี้เป็นแผ่นที่ 9 นะครับ ก็จะมีพวกวันที่ แล้วก็เวลาที่ปริ้นออกมานะครับ เพื่อ การสับสนนะครับ เวลาที่เราทำกระดาษหลาย ๆ แผ่นต่อกันนะครับ เครื่องมืออื่นก็ลองเล่นดูนะครับ ปรับแต่งดูนะครับ ไม่ยากนะครับ เป็นโปรแกรมที่ ใช้งาน ง่าย ๆ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็สำหรับแค่นี้สวัสดีครับ